หากมีเวทมนต์จะเสกดาวทีละแบบโอ้โห ราคาโคตรดีอะเจ้ริเวอร์ไอ้บังไอ้เหี้ยเอาตังค์มาให้กูเติมดิ
คุยอย่างกูมีไอ้เหี้ย
เอา แมนดอลมาเอ้ยไม่ใช่เอาตังค์มาให้กูมึงดิ เหี้ยเอ้ยมันกูต้องทำไงอะกูต้องมีเวทมนต์ปะถึงจะเสก point เข้ามาในเกมอะกูต้องมีเวทมนต์ใช่ไหม
ใช่มันต้องมีเวทมนต์
แล้วมึงคุยอะไรอะ
<laughs> ว้าว
ไอ้เหี้ยกูไอ้เหี้ยเสียดายเนี่ยไม่ได้ซื้อเวอร์เนี่ยเอาจริงๆนะเสียดายมากแล้วเมื่อไหร่พวกมึงจะเข้าเกมกันวะ
กูเข้าแล้วเนี่ยมึงไม่เชิญมาวะ รอกระดอแล้ววะถามหน่อยรอเข้าอยู่ตั้งนานเข้าก่อนกูเข้ามาไม่เชิญมึงรออะไรวะ
โทษ ขอโทษ ไอ้เหี้ยแต่กูอยากได้ริเวอร์อะไอ้สัสเอาตังค์มาให้กูมึงดี
คุยมีอ่ะ
<laughs> มีโอเมเวอร์ไดด้วยนะบอกให้
อืม เอา
แต่สีแดงนะไม่มีตังค์ซื้อสีไอ้เหี้ย
อืม เอา
ไม่ให้อะ
คุยมึงจะถามทำเชี่ยอะไร
<laughs> หยอกหยอกหยอกแม่มรักเลยเนี่ยแบบเนี้ย
กระดอ Sunset with you
ใช่แล้ว Hello guys
เดี๋ยวว่า
Hello
Hello hello hello man
Hello Deadlock bro Deadlock Hello you can talk to me
You can teach to mark bro.
Lena you come from
I'm from Italian bro.
ฮะ
Italian.
Italian
Yep.
Italian Oh my god
Yep, Italian.
เฮ้ยมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยมึงเอาเซนมาสองตัวกูถามจริง เฮียมึง
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบังเล่นเล่นมานั้นด้วยดิได้คนเดียวอะมึงอะ
เว้ย ได้เพื่อนกูชิวชิว
A few moments later.
Hello
I'm come with you.
Hello Omen Omen Hello guys Omen
Hello Cypher.
yeah you come from
Oh, Cypher, you come from? Oh, come from greeting.
เชี่ยไม่มีใครคนไทยเลยตอนเนี้ยไอ้เหี้ยเพื่อนมึงเคยเห็นพลังอีโก้ปะสกาย
เห็นดิ
กูจะจัดให้มึงดูพลังอีโก้มันเป็นยังไง
จัดไปเพื่อน
Hawk out.
สวย
ชิลบังไม่มีใครรู้ชิลมาก ไปอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เออชิลชิลชิล
มาแล้ว
Spike planted. Last player standing.
สวย
One enemy remaining.
ไหนวะ
ไม่
ไปเล่นจู้เหอะกูขอร้องอ่ะ โอ้โห
<laughs> NT NT เพื่อน NT We can win bro I think 2B 2A 2B 2C
โอเค I'm go D
<laughs>
I'm go D เออไม่ go C
เออปัญญาอ่อน
มึงซีออนนี่
Time to hunt.
<laughs>
มาแล้วมาแล้ว โอ้โห
โอ้ยเหี้ยมีเป็นร้อย
low low very low five low five low five low
เลย
Blocking movement.
เหี้ยมีโคตรเยอะเลย
low ห้าตัวเลยกูยิงหัวไปสี่ตัว
Reloading.
เฮ้ยเฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย
แผ่นดินไหว
ไอ้เหี้ย eco ลาวไอ้สติงเกอร์
Last player standing.
You can do it bro.
ติ๊กเกอร์กูตกใจมาเลย
Spike planted.
โดนไหลไอ้เหี้ยโดนไหลเชมบองไอ้เหี้ย
Time to hunt.
เอ๊ะซอยซอย
Scout destroyed. Hawk out.
เฮ้ย
Blinded.
ควายไอ้เหี้ย
Hawk out.
โอ้ยกระสุนไปไหนหมดวะไอ้เหี้ยเลยหมดเลย เฮ้ย A main สองตัวเพื่อน
เรียบร้อย
หนี trade ปืนไว้ trade ปืน เฮียเช็คจนระเบิดเลยไหมล่ะไอ้เฮียเช็คนานไหมปะ เฮียเอ้ย
ถี่ถ้วนจัด
เออ นั่น แหละเทโจอยู่
No escape.
main อยู่แล้วไอ้เฮียเราปล่อยของ สวย
สวย
มีเทโจอีกตัวหนึ่ง
Last player standing.
<laughs> main ก็เฮียแล้วไอ้สัตว์อยู่
เปิดตู้เลย
market
ไม่มี
อยู่ติดไฟเอ็ม
Not am you ส้มตำ
อยู่ติดไฟเอ็ม
Not you fame.
เอออยู่ติดไฟเอ็ม
No, I'm take I'm เท่านั้นเนี่ย
ไอ้เฮียอะไรวะ
Time to hunt.
ฟัง
Scout destroyed.
Chamber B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  ซาว B ซาว B ซาว
Throwing net. Hawk out. Blinded.
ออกดิ
Hawk out. Blinded.
โอ้เยอะไอ้เหี้ย
Problem. Pull them.
โอ้ยกูยิงไม่รู้จะเออวะ
Them in.
ไม่รู้ยิงตัวไหนเลยเฮียโดนแฟนหมดเลยสัตว์
Last player standing.
โอ้โห กูยิงไปทีเดียวแม่งสะกิดมาหันยิงกู
ไอ้เฮียมันโดนแฟนหมดเลยเมื่อกี้บอดห้าเลยนะจะตื่นเต้นว่ะ เฮีย
Spike planted.
ร้อย
Cage triggered.
โอ้โห ไม่กลัวเชี่ยเหรอวะ
เฮ้ยโอ้โหใครโหวตเนี่ยมึงเหรอไอ้สัตว์
ไม่ใช่กูไม่ใช่กูไม่ใช่กู
ใช่เปล่า
ได้เดี๋ยวกูกด F6 เลยนะ
ไม่เห็นขึ้นเลย
ขึ้นไอ้เหี้ยนั่นน่ะไม่เห็นมั้ยน่ะ
ไม่ใช่อะ
มึงอะโหวตไอ้เหี้ย
กูไม่ได้โหวต
โหวตนะฮะไหนมึงลองกด F6 ดิ
กูกดไม่ได้ M6 อ่ะ
เออถ้ากดไม่ได้ก็รู้กันไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
ไอ้เหี้ยกดแล้วมันไอ้นี่กูตั้งเป็นคีย์อื่นไว้ไงเพื่อนมึงเข้าใจไหม
แค่นี้ก็
เนี่ยกูกด F5 ให้เนี่ยกูกด F5 นะเนี่ย F5 แล้วกูกดเอง
ทำเชี่ยเลยฮะ
เห็นปะเออ
อ้าวกูไม่ได้ซื้อปืนเลยแม่
แล้วมึงทำไมมึงไม่ซื้ออ่ะ
กูจะคุยกับมึงไอ้เหี้ย ไป
<laughs> มาแล้วเว้ยกู B ป่ะ B B B
Barrier deployed.
Stand your ground.
I'm out of stuff. Hawk out.
แฟตนี่ไง
The hole! Seek them out. Hawk out! Found one. Blinded.
One enemy remaining.
อะไร
Last player standing.
เฮ้ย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  ปืนเที่ยอะไรเนี่ยเอาทิ้งให้ปืนเดิม
Clutch.
โอ้โหเหี้ยอะไรวะโอเมนเหี้ย
<laughs> ทิ้งให้ปืนเดิมไอ้เหี้ยกูจะรั่วไอ้สัส
ยิงแชมเบอร์โดนหัวคลาสสิกไอ้เหี้ยคลาสสิก
ทำไมวะทำไมมันโหดจังวะ
มันรู้เยอะไอ้ประมาณ
หรือว่าสมรรถภาพเรามันต่ำลงวะเราไม่ได้เล่นอ่ะ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องอยู่
<laughs> เฮีย
Hawk out!
เออมา
Blinded.
โหยเฮียเพื่อนเมนเยอะมาก บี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 
Time to hunt. Got it. My territory!
ฮะ
I have them now!
โอ้
อะไรอ่ะเฮียอะไรขนาดนั้นอ่ะ
กูช่วยกู
Last player standing. Spike planted.
มันนี่
แต่ไวจัด
มันยิงกันรู้สโมกมาโดนหัวกูไอ้เดนล็อกอ่ะ อะไรอ่ะไอ้
They're death.
เฮ้ยเอาหมากกูออกไป กัน
Time to hunt. Here.
โอ้
Got it.
เยอะแปด นะ
Hawk out!
เฮ้ยอะไรอ่ะยิงได้ไงอ่ะไอ้เหี้ย
Heal up, squad.
โอ้โหเหี้ยอะไรวะ หวยกูตาย
มันยิงสโมกมาโดนกู80ไอ้เหี้ย
เวอร์อย่างวะ โคตรเวอร์อะพวกเหี้ยเนี้ย นี่
เหี้ยอะไรอ่ะท้อเลยเหี้ยกูเจออย่างเงี้ย
แชมเบอร์ไป
Right. Glory kill.
One enemy remaining.
สวย เอ้ยไอ้เหี้ย นี่หลบ
Spike down B.
สวย
สวย
Hawk out!
ฉันไปบอก
Blinded. Hawk out! Blinded.
อยู่ทำพี่อะไรอะไปดิ เหี้ยเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ลองไอโบลองไอโบลองไอโบ
โอเค
Throwing net.
โอ้โหเหี้ยตีแชมเบอร์ไอสัตว์ เจอ
Spike down A. Last player standing.
มึงดูดิโผล่มายิงกูเลยอะไอสัตว์เกมมันพังแล้ว เออเกมมันพังแล้วเพื่อน ดูสภาพดิเหี้ยอะไรวะเนี่ย
เหี้ยเวอร์จัด
ตามพวกกูแล้วไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
เฮ้ยกูไปกับมึงมึงรอก่อนมึงรอมันทำเสียงกัน เราค่อยเข้า
ได้ได้
บังบังโลบังมันโล <laughs> บัง
Time to hunt.
มีแท็บแชมเบอร์อยู่เพื่อนเดนล็อกอยู่มาร์เก็ต
Scout destroyed. Hawk out.
ไปแล้วบัง บัง
เอามา
Last player standing. Flawless.
โอ้โห110ไอ้เหี้ยทำไมวะใส่ชุดเกราะเหรอวะไอ้เหี้ย
มาซื้อเกาะไอ้เหี้ย เกมมันพังอ่ะเฮ้ยมึงอ้วนแรงน่ะเนี่ย
ไปกดเนี่ยไอ้เหี้ยมันขยันยังวะ กูขี้เกียจจะกดF6แล้วนะไอ้เหี้ย ปวดดอไอ้ควย มิดดีกว่าวะ
เฮ้ยเดนล็อกเดนล็อกเดนล็อกบีบรเดนล็อกบี
Hawk out.
เฮ้ยไปดิ เอานะเอานะ
Still in sight.
ไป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 อยู่ไปให้
บอลแล้วบอลแล้ว
Hawk out.
ไปไป โอ้โหสองตัว สวย สวยสวยสวย
No escape.
บุกแบบนี้แหละไอ้เหี้ย
Spike planted. Reloading. Reloading.
เชี่ยแล้วกูไม่มีของเล่นละ
มาแล้ว โอ้ย
Last player standing.
เฮ้ย 90โบ
One enemy remaining.
เออ อุ้ยอุ้ยสวยเลยดิ้ง
Clutch.
สวยแกกันเด็ด
สวย
Well,
กันเด็ดกันเด็ด
31 แล้ว
that was quite fun.
ยังวะแมน
<laughs> โอ้โหคือกันวะ
เออ คอยสิงงเด้ ไอ้สัตว์ มามิดเลยลูกผู้ชายเหี้ย
มีเดียมันออฟนะเว้ยไม่เชื่อกูดี
Time to hunt.
เฮ้ยไม่มีว่ะ
มีเนี่ยเข้าเนี่ย เฮ้ยเดล็อกเดล็อกนะเดล็อกเดล็อกเดล็อกตรงนี้ เฮ้ยบังอู้ สวยบังไอ้เหี้ยกูโลบังกูโลจัดเลย
นี่ไง นี่ไง ปืนมีปืนอยู่ต้อง
ปืนที่อะไรบูเดอร์ไอ้สัส
ใช่
รอเข้าใจกัน
Hawk out! Blinded.
อ๋อ
เฮ้ยเด้งหัวเด้งหัวเด้งหัวเด้ง เดี๋ยวล็อกหัวเด้ง115
Spike down A.
My territory! My rules! I have them now!
จีจีเหี้ย เออแต่ของเดี๋ยวล็อกมีอ่ะ
ตัดวิเซลไป
Last player standing.
โอ้โห
จีจี
มันยืน
Defenders win.
เจอเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้สัตว์โอ้ยชิบหายเว้ยนึกว่าเล่นแรงอยู่ไอ้เหี้ย
<laughs> ชนะกูจัด คนลุกตูดไอ้เหี้ย สัตว์